สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ โอ้วันนี้ก็ เข้ามาดูตู้นี้นะครับเนาะตู้สีเลิกงามของเรา เป็นบอนสีที่แบบมาแรงมากช่วงนี้นะครับ โอ้ทุกท่าน อันนี้คือแบบ ใบเสียเนาะเดี๋ยวต้องตัดใบนะครับ ตัดใบทิ้งนะครับ นี่ครับสีเลิกงาม เป็นบอน ที่แบบ กระแสมาแรงมากช่วงนี้บอนอันนี้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ากระแสมันมาได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าในกลุ่มมีคนตามหาแบบ เยอะมากนะครับ ตามหาสีเลิกงาม สีเลิกงาม แต่ ข่าวร้ายก็คือไม่ค่อยมีนะครับ ทุกท่าน มีก็คือขายแพงนะครับ ราคากระโดดขึ้นนะครับ จากที่เมื่อก่อนผมขาย สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดแปดร้อยอะไรเนี่ยที่ต้นเล็กๆนะ ต้นไซส์ที่ผมขายไปนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้กระโดดขึ้นมาเป็นพันทุกท่าน ต้นเล็กๆนี่ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ เล็กๆนะ เล็กๆแบบเนี้ย เนี่ย เล็กๆนะครับห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อย เจ็ดแปดร้อยนะครับ โอ้โห อันนี้กระโดดขึ้นมาเฉยนะครับ สีเลิกงามเนาะ รู้สึกว่าบอนด่างเหลืองนะครับ กระแสกำลังมานะครับ ช่วงนี้ อันนี้ก็คือบอนสีของผมนะครับ อันนั้นเป็นลูกไม้เนาะ สวยมาก นี่ครับ ตั้งแม่ตั้งอะไรกันไปนะครับ บอนสีก็ประมาณนี้แหละครับทุกท่าน นี่อันนี้ก็ เอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าใบเล็กลงนะไอ้โวคาโน่เนี่ย นี่ครับ บอนสีก็ยัง สวยงามเหมือนเดิมไปได้เรื่อยๆ วันนี้ผมก็มีบอนสีลูกไม้ อ่าที่ผมผสมเองนะครับ แล้วก็เพาะแล้วมันก็งอกแล้วนะครับ เอามาแบ่งปันทุกท่านนะครับ ท้ายคลิปท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แต่ตอนนี้ มาอวดบอนสีก่อน <laughs> มาอวดอวดบอนสีที่ผมมีก่อนนะครับ อันนี้เป็น เพชรพระนครนะครับ จริงๆผมชอบบอนสีทรงแบบเนี้ยด่างแดงๆแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยด่างแดงแบบเนี้ย แล้วก็สีเลิกงามนี่ก็ เหลือแค่นี้แหละ เพื่อนๆพี่ๆทักถามมาเยอะมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ บอนสีเลิกงามนะครับ คือมันไม่มีจริงๆอ่ะผมหาให้ก็ไม่ได้ ราคาสูงนะครับ ท่านไหนที่อยากได้จริงๆลองหาในกลุ่มก็ได้นะครับไอ้ราคาสูงๆนี่ผมสู้ไม่ได้จริงๆ <laughs> เอามานี่โอ้โห ราคามันก็สูงเกินนะครับ แต่มันสวยจริงอ่ะ กัดสีมาสวยมากนะครับเนาะ สีแดงแบบ แดงยังไงอ่ะ แดงแบบแดงจริงๆเลยนะครับนะ สีแดงแบบสวยเนาะ สีเลิกงาม สวยครับ ท่านไหนที่ได้จากสวนผมไปเลี้ยงดีๆนะครับ โตมาจะได้สวยแบบนี้เนาะ แบ่งปันให้แล้ว แต่ช่วงนี้ก็ ไม่มี <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่มีนะครับทุกท่าน สำหรับสีเลิกงาม อ่านี่ครับ ไปเดี๋ยวเราไป ดูบอนสีเอ่อ บอนสีที่ผมจะแบ่งปันนะครับเป็นบอนสี อ่า ลูกไม้เมล็ดเนาะที่ผมเพาะเมล็ดนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยไหมนะแบ่งปันถูกๆเอาไปเลี้ยงกันเล่นๆนะครับเอาไปลุ้นกันนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับไปกันเลยครับ มาครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาแบ่งปัน บอนสีลูกไม้เพาะเมล็ดของผมดีกว่า <laughs> ต้นละ เท่าไหร่ดีห้าสิบหกสิบพอนะครับเนาะ เอาไม่แพงหรอกนะครับ เอาไม่แพงหรอก นี่ก็เป็นบอนสีที่ เอ่ออนุบาลไว้นะครับก็เดี๋ยวต้องมาหาคัดขายนะครับเนาะมัน ต้นเล็กๆแบบนี้ถ้าทุกท่านแบบ ชอบต้นเล็กๆเดี๋ยวผมก็จะหา คัดขายมาให้นะครับคัดคัดมาขายดูเนาะมันมีเผือกบ้างอะไรบ้างอะครับทุกท่าน รู้สึกว่ามันเผือกเยอะ <laughs> ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยแบบมีบอนสีขายนะ เนี่ยครับผมอยากให้มันโตไวๆจังเลย เดี๋ยวโทรหาโดเรมอนก่อน ให้โดเรมอนส่ง ส่งยาเร่งการเจริญเติบโต <laughs> ดูดูเอ่อการ์ตูนเยอะเกินไปนะครับเอามาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ช่วงนี้หน้าฝนนะทุกท่าน ช่วงนี้มดอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เวลาเข้าสวนเข้าอะไรก็ดูตัวเองด้วยนะครับผมโดนกัดไปหลายตัวละมดเนาะ มาเรามาเริ่ม ต้นแรกต้นแรกเพาะ แบบเพาะเมล็ดนะครับ เอาต้นไหนดี เอาต้นนี้ก่อนนะ นี่ มันด่างมาแล้วด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ นี่จะมีคนเอาหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเนาะ อ่า แม่เป็นยอดมงกุฎพ่อเป็นแบบเลื่อยเปื่อยอะ <laughs> เกสรเออเกสรตัวผู้ตัวไหนที่มันบานผมก็มาป้ายป้ายกับแม่ยอดมงกุฎนะครับนี่ ต้นที่หนึ่งนะครับลูกไม้เมล็ดต้นที่หนึ่ง ห้าสิบบาทครับผม มันด่างมาแล้วเนี่ยมันด่างมาแล้ว จริงๆแล้วมันด่างนะนี่ ห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพ่อเมล็ดเนาะ ต่อไป ลูกไม้พ่อเมล็ดต้นที่สอง นี่ห้าสิบบาท เนี่ยมันด่างจริงตอนเล็กๆกับมันด่างดีมากครับทุกท่าน แต่พอโตมามันเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ทรงใบมันคนละอย่างนะเนี่ยเนี่ย เออลองเอาไปเลี้ยงลุ้นเลี้ยงลุ้นดูนะครับเนาะเล่นเล่นสนุกสนุกนะครับห้าสิบบาทครับต้นที่สอง นะ ก็ถ้าไม่มีใครเอาก็คงเอาไว้แบบนี้นะ <laughs> ผมแบ่งไว้เล่นๆอ่ะต้นที่สามครับต้นนี้ด่างสวยมาหน่อย นี่ หกสิบบาทครับลูกไม้เมล็ด เนี่ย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 เห็นไหมด่าง เออด่างนะครับนี่นี่ด่างนี่ด่างนี่ด่างด่างด่างนะครับต้นที่สาม หกสิบบาทครับต้นที่สาม ลูกไม้เมล็ดเนาะ นี่ สวยนะ อ่ะเอาไปลุ้นกันนะครับ ต่อไปครับลูกไม้เมล็ด ต้นที่สี่ ต้นนี้ก็หกสิบนะทุกท่าน นี่ ต้นนี้ด่างสวยเลยนะครับเนาะ นี่ครับหกสิบบาทนะครับ อันนี้เป็น ไม่ไม่ใช่ต้นที่งอกมาจากชิ้นผ่านะทุกท่านเป็นต้นที่งอกมาจากเมล็ดเลยนะครับเนี่ย อ่างอกมาจากเมล็ดเลยหกสิบบาท ไม่มีชื่อนะ <laughs> แต่แม่เขาเป็นยอดมงกุฎอ่ะ นี่ครับหกสิบบาท อ่าต้นที่สี่เนาะ ต่อไปต้นที่ห้า นี่ ต้นนี้ก็ด่างสวยครับ หกสิบบาทครับต้นนี้นี่ ดูด่าง เออใบนี้ก็ด่างนะ อ่ะหกสิบบาทต้นนี้นะครับลูกไม้เมล็ด มันก็จะดูแบบหุ่นดีๆหน่อยนะครับ <laughs> หุ่นเพรียวๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นงอกมาจากเมล็ดเนาะ อ่าหกสิบบาท ต้นที่ห้า ต่อไปต้นที่หกครับ อ่ะ นี่ก็หกสิบบาท นี่ลูกไม้เมล็ดหกสิบบาท สวยๆเลยด่างด้วยนะครับด่างสวยด้วยนี่ด่าง นี่ด่าง ใบใหม่ก็ด่างอ่ะเออหกสิบบาทนะครับ ต้นที่หกเนาะ ต้นนี้ต้นที่หกนะครับหกสิบบาท ต่อไปลูกไม้เมล็ดต้นที่เจ็ด โอ้ <laughs> หยิบยากโอ้ <laughs> มีสะบดใส่ตัวเองนี่ ต้นนี้ก็ด่างสวยครับหกสิบบาท นี่ ต้นที่เจ็ดครับ หกสิบบาท เนี่ยด่างสวยนะทุกท่าน ลองเอาไปเลี้ยงกันดูนะครับลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับเนาะงอกจากเมล็ด นี่ อันนี้ขาวมาเลยแต่อันนี้ด่างสวยนะนี่ ด่างด่างด่างนะครับ ต้นที่เจ็ด ไปต้นที่แปดต้นนี้สวยมาก ด่างสวยเลย ต้นนี้ ต้นนี้ขอราคาหน่อยนะครับต้นนี้นี่ ด่างสวยนะครับหนึ่งร้อยบาทไปเลยต้นนี้ <laughs> นี่ครับ ต้นนี้ด่างสวยจริง หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ย นี่ ด่างทุกใบ อันนี้ก็ด่าง นี่ก็ด่าง นี่ก็ด่างนะครับหนึ่งร้อยบาทนะต้นเนี้ย ต้นที่แปด ต่อไปต้นที่เก้าครับผม อันนี้ด่างเหลืองมาเลย ทุกท่าน นี่ นี่ด่างเหลืองมาเลย อันนี้ทรงดีอ่ะ สวยด้วยนะครับ ต้นนี้สองต้นสุดท้ายนี่ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ลูกไม้เมล็ด ด่างสวยๆเลย อันนี้ด่างเหลืองมาด้วย ด่างเหลืองด้วยนะ นี่หนึ่งร้อยบาท ลูกไม้เมล็ด <laughs> อ่ะวันนี้ขายลูกไม้ที่ผมผสม อันนี้ผมภูมิใจมาก ผมผสมเกสรมาเองเลยนะเนี่ย <laughs> คุณเกสรนอนมา <laughs> เกสรนอนมา อันนั้นมันค่ายเพลงของคุณจตุรงค์แล้วนะครับ นี่ครับผม ผมผสมเกสรเอง สองต้นสุดท้ายนี่ต้นละร้อย สองต้นแรกห้าสิบ นอกนั้นหกสิบนะครับเนาะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาท เก็บเงินปลายทาง ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบบาทนะครับ <laughs> บอกค่าส่งท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวทุกท่านก็จะถามค่าส่งผมมาอีก อ่า นี่ครับ มีประมาณนี้แหละทุกท่านเนาะ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะครับ ถ้ามันขายไม่ออกก็เอาไว้นี่แหละ <laughs> แต่ถ้ามีคนใจดีผู้ใหญ่ใจดีรับไปก็น้องก็ได้ย้ายบ้านนะครับ มีประมาณนี้นะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลาไปก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจ อ่าบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ